ล่าสุดสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับพี่ ก็ไม่ยังไม่เต็มร้อยครับพี่แต่คือว่า มันก็อยู่ซ้อมมาอยู่เรื่อยๆอะครับอีก20 วันนะเต็มร้อยแน่นอนครับ
ช่วงหลังๆฟอร์มเรานี่เป็นยังไงบ้างครับชกไปกับเขาหลังๆก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย
ก็มีชนะเพชรสุพรรณครับ แล้วก็ชนะเพชรหัวหินครับแล้วก็มาแพ้ก้องชัยครับ
แกแพ้ก้องชัยในไฟต์สุดท้าย
ครับ
นะครับพิกัดวันนั้น115ค่อนข้างที่จะบีบเนาะ
115กับ117ครับ
แล้วเขาก็ใหญ่กว่าด้วยสดกว่าด้วย
ใช่
ถูกไหมแล้วเที่ยวนี้กับรุ้งนารายณ์นี่มองไงบ้างพิกัดเนี้ย
ผมมองว่า เขา กล้าต่อให้ผมผมก็ต้องยอมลดลงไปหาเขา ก็ถือว่ามันไม่เอาเปรียบกันนะครับ
ถ้าพิกัดที่แบบสบายสบายเลยชอบเลยต้อง117ไหม
17 18ครับ
17 18ก็ถือว่าบีบไม่เยอะเนาะบีบเป็น116เนาะ
ใช่ครับ ก็ได้
ก็ปอนด์เดียวไหวอยู่
ไหวครับ
ยังเตะหนักอยู่เนาะปอนด์เดียวเนาะ
ใช่ครับ
ลองเตะพี่หนุ่ยได้ไหม
<laughs>
<laughs> อ้าวก็พิกัดนี่เคลียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมแล้วการเจอกับรุ้งนารายณ์หนักใจอะไรเข้าตรงไหนบ้าง
ก็ยอดมวยเหมือนกันนะครับมันก็ ประมาทเขาไม่ได้อยู่แล้วครับเขาก็ยอดมวยครับ ก็เราก็
เกมคร่าวๆที่วางไว้ครับเจอกับรุ้งนารายณ์
ผมว่าน่าจะเป็นแนวคลาสสิกนะพี่นะเขาก็ฝีมือผมก็ฝีมือครับใครหลุดก่อนใครสติแตกก่อนผมว่าโอกาสแพ้ก็สูงครับ
แล้วไฟนี้แปลกหน่อยไหมอ่ะ ต่อยมวยไม่มีคนดูนะ
<laughs> เหมือนเล่นเชิงอะครับ
ในเวทีจะแบบไม่มีเสียงเชียร์เสียงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ ผมว่ามวยมันจะน่าดูขึ้นมาเลยพี่
เอ้า
มันจะสนุกขึ้นมามวยมันจะออกกันไม่ต้องรอราคาไม่ต้องรอเสียงเชียร์คือ
มองไปมุมนั้นเลย
ผมมองมุมนั้นเลยนะถ้าอย่างนี้นะผมว่า ก็ดีนะ จริงไหมพี่อย่างบางที มวยพวกเซียนใหญ่ๆเข้าปุ๊บมวย เป็นรองทำยังไงเสียงเชียร์ก็ไม่มาหรือถ้าเกิดมวยสาขาใหญ่เอามวยรองทำนิดหน่อยก็เชียร์ดังกันขึ้นมาก็ ทุบโต๊ะทุบแรงมันก็ทำให้แบบสร้างความฮึกเหิมแต่อย่างเงี้ยคือมันไม่มีราคาไงมันวัดกันด้วยฝีมือวัดอาวุธกันพี่ว่าใช่ไหมครับผมว่า
นี่ผมก็ต่อเก็บปืนกลม้วนเดียวจบได้ดิ
<laughs>
<laughs> กลับกลายเป็นว่าเห็นอีกหนึ่งเสน่ห์ในวันที่เป็นมวยแบบปิดวิกไม่มีคนดู
ใช่ครับ เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าก็ ผมก็เห็นว่าใน เขาก็แบบมีกันเยอะเหมือนกันนะว่ามวยเดี๋ยวเนี้ยต่อยตามเซียนต่อยตามราคาถ้าไม่มีเซียนมวยไม่แต่ถ้ามันไม่มีเซียนมวยเล่นใครจะเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็บอกว่าถ้าอยากเห็นเสน่ห์มวยจริงๆต้องไม่มีการพนันใช่ไหมครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่วันนี้แหละ คือมันมีละ
พนันกันตรงอื่นไม่รู้แต่ในสนามไม่มีแน่
ใช่ครับพนันไม่มีแน่ไม่มีคนค้ำราคาไม่มีคนดันราคาแน่นอนครับ
นี่ถ้าเราตกเป็นรองอยู่นี่
เราก็เรา
ไม่มีเสียงเชียร์ดันนะ
ไม่เรา ก็
ก็ไปตามอาวุธ
ก็ ง่ายครับไปตามอาวุธก็สู้กันเชียร์กันที่มุมครับเพราะต่างคนต่างมีมุมก็เชียร์กันอยู่แล้วครับอยู่ที่กำลังใจที่มุมแล้วครับทีนี้
เสริมอะไรบ้างเที่ยวนี้
ผมมองว่า ก็เสริมหมัดเสริมศอกครับ
เสริมหมัดเสริมศอกมาได้เห็นมากกว่าเดิมใครจะเดินนะมวยคู่นี้
ครับ ผมก็บอกว่าใครคุมอารมณ์ไม่อยู่ใครหลุดก็มีสิทธิ์แพ้สูงครับ
ก็ผัดกันเดินผัดกันถอยก่อน
ใช่ครับก็ต้องวัดกันนะครับใช่ครับ
อย่างเชิงกันไป ปล้ำกับใครบ้างครับ
ก็มีดอกไม้ป่าครับแล้วก็จะมีมวยเด็กใหม่ๆครับแต่ตัวใหญ่แต่ว่ากลับบ้านอยู่ครับ
ดูแล้วไฟนี้นี่ หนักอกหนักใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ครับพี่
เจอกับรุ้งนารายณ์ดูชื่อเสียงดูบารมีเขาไปชกในบ้านของเขาอันนี้ก็ไม่กดดันเนาะ
ไม่ครับพี่
ฝากความมั่นใจถึงแฟนมวยหน่อย
ก็อยากให้แฟนมวยมั่นใจครับเชื่อใจกันครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับ
เที่ยวนี้ดูจริงจังมากเลยก็คงจะอีกกี่ปีเลิก
2 ปีครับพี่
แสดงว่าทุกไฟท์คือไฟท์ที่แบบมีคุณค่าจริงๆไม่สามารถเกเรได้อีกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากอะไรถึงรุ้งนารายณ์หน่อย
ก็เต็มที่ครับเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับพี่
ตอนเด็กๆเคยชนะมายังไง
ก็ชนะ
วันนี้ก็คงชนะอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ตอนเด็กยังไม่เหมือนตอนโตครับ แต่ก็สนุกอะผมมองว่าน่าดูอะเคยประกบกันหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าแคล้วคลาดกันครับ
เป็นอีก จริงเหรอ กี่รอบแล้วที่เขาเคยประกบกัน
มีเสี่ยโบ๊ทเคยไปขอครั้งหนึ่งครับขึ้นรายการแล้วเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามีปัญหาซ้อมแล้วขาพลิกก็ถอนไปครับ
นั่นคือครั้งละแล้วมีอีกไหม
ครับ แล้วก็มีที่ว่าชนะมาแล้วก็ประกบแก้มือกันนะแต่ว่าไม่ได้ต่อยครับ ตอนเด็กๆอะครับแล้วก็มีที่เสี่ยโบ๊ทประกบรอบหนึ่งประมาณ2-3 ครั้ง
2-3 ครั้ง
เฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมา แล้วก็มา
สุดท้ายคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน
ใช่ครับแล้วก็มาได้ยอดมวยกันคนละพศ ผมได้ก่อนเขามาได้ที่หลัง มันเรียกคนละ
โอ้ยิ่งพูดยิ่งรับรู้ก็ยิ่งอยากดูนะมวยคู่นี้นะ
ครับ
เอาเดี๋ยวรอติดตามนะครับระหว่างปืนกลกับรุ้งนารายณ์ถือว่าเป็นคู่แปลกนะครับคู่ใหม่หลังโควิดนะครับน่าสนใจเป็นอย่างมากย้ำอีกครั้งหนึ่ง24
ครับพี่
กรกฎาคมถูกไหม
24 ครับ
เจอกันแน่ ในศึก True4U
ใช่ครับ
มีถ่ายทอดสดทาง True4U หมายเลข24ครับ ขอบคุณครับ